สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ ในวันนี้มาพบกับครูกุ๊กไก่ และครูกุ๊กไก่จะพาเด็กๆมาเรียนหน่วยความรู้สึกกันค่ะ และก่อนที่เราจะมาเรียนกันครูกุ๊กไก่มีนิทานสนุกๆมาให้เด็กๆฟังด้วยนะคะ เด็กๆพร้อมกันไหมเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังนิทานกันเลยค่ะ
นิทานเรื่องบึกซ่าขี้โมโห เรื่องโดยมานิสาปาลกวงศ์ณอยุธยา ภาพโดยรัติมัยหงส์วิสุทธิกุล บึกซ่าขี้โมโห ลูกไดโนเสาร์พันธุ์ไทรเซราทอปส์ตัวนี้มีชื่อว่าบึกซ่า บึกซ่าตัวอ้วนพีและมีนิสัยขี้โมโห เวลาโมโหทีไร บึกซ่าจะแผลงฤทธิ์อาละวาด พุ่งชน ไล่ขวิด เตะ และกระทืบทุกอย่างที่ขวางหน้า เช้าวันหนึ่ง ฝูงไดโนเสาร์ไทรเซราทอปส์เตรียมตัวออกไปหาอาหาร แต่บึกซ่ายังนอนหลับอุอุ ตื่นเร็วเข้า เราจะไปกันแล้วนะจ๊ะ แม่ของบึกซ่าใช้นอเขี่ยลูกชายเบาๆ บึกซ่าโมโหมากที่ถูกปลุกแต่เช้า เขาเดินตามฝูงไปอย่างหงุดหงิด เขาแกล้งเพื่อนชนเพื่อนจนเซดังอัก ขวิดต้นไม้จนเป็นรูดังฉึก เตะก้อนหินจนกระเด็นดังป๊อก บึกซ่ามัวแต่เตะโน่นขวิดนี่ตลอดทาง จึงเดินมาถึงป่าเฟิร์นช้ากว่าใคร ต้นเฟิร์นก็ใกล้จะหมดแล้ว บึกซ่ายิ่งโมโหหนักขึ้น เขาพุ่งชนน้องสาวจนล้มหงายท้อง แล้วแย่งกินใบเฟิร์นต่อหน้าต่อตา แง่แง่แม่จ๋า หยุดเดี๋ยวนี้นะ แม่วิ่งเข้ามาดุบึกซ่าทันที เกเรแบบนี้ไม่น่ารักเลย บึกซ่าโกรธแม่สุดๆ เขาวิ่งเตลิดออกจากฝูง และพุ่งใส่ทุกอย่างที่ขวางทาง ชนเพื่อนจนกระเด็นแอก ขวิดต้นไม้จนล้มตึง กระทืบก้อนหินจนแตกกรอบ บึกซ่าวิ่งตะลุยมาถึงป่าริมชายหาด ทั้งชน ขวิด เตะ กระทืบมาตลอดทาง แล้วยังเผลอไปเตะรังของแม่ไดโนเสาร์ปากเป็ด จนไข่ในรังกระเด็นไปคนละทิศคนละทาง บึกซ่าอาละวาดจนเหนื่อยหอบ เหนื่อยชะมัดเลย ทันใดนั้น เอ๊ะ เสียงใครกำลังเดินมาทางนี้ สงสัยแม่คงมาตามเรามั้ง งั้นแกล้งแอบดีกว่า แต่เสียงเดินนี้เป็นของแม่ไดโนเสาร์ปากเป็ดที่เพิ่งกลับมาจากหาอาหาร เธอร้องเสียงหลงแล้วปล่อยโฮ ตายแล้ว เกิดอะไรขึ้นเนี่ย โถ ลูกแม่ เหลือแค่4ฟองเท่านั้นเอง แม่ไดโนเสาร์ปากเป็ดร้องไห้สะอึกสะอื้นแล้วรีบตามเก็บไข่ที่กระจัดกระจาย <laughs> ใครกันนะ ใจร้ายเหลือเกิน แม่ไดโนเสาร์ปากเป็ดตามหาไข่อยู่นานหลายชั่วโมง จนได้ไข่คืนมา 21 ฟอง แต่ยังหาไข่ฟองสุดท้ายไม่เจอ เธอเหนื่อยอ่อนจนล้มตัวลงนอนร้องไห้อยู่ข้างๆรังนั่นเอง บึกซ่าเสียใจในสิ่งที่ตัวเองทำ เขาตัดสินใจออกมาขอโทษแม่ไดโนเสาร์ปากเป็ด และแล้ว เอ๊ะ ไข่ฟองที่หายไปอยู่ตรงนี้นี่เอง บึกซ่าก้มลงคาบไข่อย่างทนุถนอม แล้วเอาไปวางลงตรงหน้าแม่ไดโนเสาร์ปากเป็ดผู้น่าสงสาร ผมขอโทษฮะ ที่เตะรังของคุณน้าพังหมดเลย นี่ฮะ ไข่ฟองสุดท้ายที่หายไป พอแม่ไดโนเสาร์ปากเป็ดเห็นไข่ ก็ยิ้มออกมาทั้งน้ำตา เธอไม่โกรธบึกซ่าเลยสักนิด เพราะเธอได้ไข่คืนมาครบ 22 ฟองแล้ว เมื่อเห็นทุกอย่างลงเอยด้วยดี แม่ของบึกซ่าซึ่งแอบดูอยู่ไม่ไกล ก็เดินออกมาหาลูกชาย พร้อมรอยยิ้มที่อ่อนโยน แม่ภูมิใจในตัวลูกมากนะจ๊ะ ผมขอสัญญาว่าจะไม่ขี้โมโหอีกแล้วฮะ บึกซ่าตอบแม่ แล้วบึกซ่าก็เดินกลับบ้านกับแม่อย่างมีความสุข
เด็กๆได้สังเกตไหมคะว่าในนิทานบึกซ่าขี้โมโห มีการแสดงความรู้สึกอะไรบ้าง เด็กๆจำได้ไหมเอ่ย ใช่แล้วค่ะ ในนิทานบึกซ่าขี้โมโห บึกซ่าได้ทำน้องร้องไห้เสียใจ และทำไดโนเสาร์ปากเป็ดร้องไห้ เพราะว่าบึกซ่าโมโหและเตะไข่ของไดโนเสาร์ปากเป็ดจนกระเด็น เด็กๆเห็นไหมคะว่าการแสดงความรู้สึกผ่านสีหน้าและท่าทางมีมากมายเลย เช่น ความรู้สึกร้องไห้และเสียใจ ความรู้สึกดีใจ ความรู้สึกโกรธ และความรู้สึกกลัวค่ะ อย่างในเรื่องบึกซ่าก็แสดงความรู้สึกโมโหออกมาเหมือนกันใช่ไหมคะ แต่หลังจากนั้นบึกซ่าก็กลับตัวเป็นคนดีและขอโทษในสิ่งที่ตนเองทำผิดค่ะ แล้วเด็กๆล่ะคะ ตอนนี้รู้สึกยังไงบ้าง สำหรับครูกุ๊กไก่นั้นครูกุ๊กไก่มีความสุขและดีใจมากๆค่ะ ที่ได้พบกับเด็กๆในวันนี้ สำหรับวันนี้ครูกุ๊กไก่ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ
Feelings.
F E E L I N G S อ่านว่า feelings แปลว่า ความรู้สึก H A P P Y อ่านว่า happy แปลว่า มีความสุข S I C K อ่านว่า sick แปลว่า ป่วย A N G R Y อ่านว่า angry แปลว่า โกรธ B O R E D อ่านว่า bored แปลว่า เบื่อ T I R E D อ่านว่า tired แปลว่า เหนื่อย S A D อ่านว่า sad แปลว่า เศร้าหรือเสียใจ E X C I T E D อ่านว่า excited แปลว่า ตื่นเต้น W O R R I E D อ่านว่า worry แปลว่า กังวล P R O U D อ่านว่า proud แปลว่า ภูมิใจ